แบบนี้ตลอดเวลาได้ไหม
ตลอดไปอ่ะ
อารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบเนี้ย แล้วมีลมเยอะ
มันไม่เป็นดั่งฝันที่เราวาดไว้
ๆนั่นมันเพลงนั่นเพลง
ไม่เป็นดั่งฝัน
นั่นมันเพลงไม่ใช่เมีย
ที่เราวาดไว้
ที่รักเมียป่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับสู่ช่อง James Gorn 007 นะครับ ทางช่อง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับ ไลฟ์สดพร้อมๆกันเลยวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ปลายปลายเดือนอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปอบรมมา ที่บางนานะครับ ก็กลับมามาไลฟ์สดให้พี่ๆกัน นะฮะ เดี๋ยวพามาดูรถหล่อๆกันอีกแล้วนะฮะ รถลงเยอะเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ คิวจองก็ เอียดเลย แต่ว่ารถมาเร็วนะครับ ไม่ต้องกลัว สำหรับลูกค้าที่จองรถ นะครับ กับ James Gorn นะครับ หรือที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ รถเราลง สองวันทีสองวันทีด้วยครับ ตอนนี้รู้สึกนะฮะพี่ๆ เดี๋ยวพาไปดูรถหล่อๆกันดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะฮะพี่ๆนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กรนะครับ ได้รีวิวรถหล่อๆมาให้พี่ๆดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่เมื่อวานตรงนี้ยังโล่งอยู่นะ เดี๋ยวผมกลับให้ดูนะ ขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะฮะ ครับรถลงเมื่อคืนวันนี้เต็มแน่นไปหมดเลย นะฮะ มีทั้งรถที่แต่ง แล้วนะครับ หรือยังแต่งไม่เสร็จก็เอามาจอดเพราะว่าโรงรีวิวตอนนี้ก็เต็ม เต็มหมดเลย นะ นะครับนี่เอเวอเรสต์ เป็นแถวเลยคุณผู้ชมนี่อันนี้แต่งเรียบร้อย นะครับ รอทำความสะอาดส่งมอบคันนี้ เป็นเอเวอเรสต์นะพี่นะ สปอร์ตบวกแพ็กเกจ จัดทรงสุลต่านนะครับล้อแม็กยางช่วงล่างเบรกครบเลย สีดำนะครับ เป็นไง หน้าตาแบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะฟ้าครึ้มนิดนึงนะพี่ๆนะ แสงน้อยนิดนึง นะฮะ นี่คือเอเวอเรสต์ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คเอ้ยไม่ใช่ครับพี่ตัวนี้เป็นสปอร์ตธรรมดานะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่งกระจังหน้าวิกเตอร์นะพี่ด้านหน้าแบบนี้กระจังหน้าวิกเตอร์ชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์สี่จุด นี่กระจังหน้าตัวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีเบรกไฟฟ้านะฮะไม่กล้อง Centering ด้านบนที่อยู่ตรง lane keeping ตรงเนี้ยนะฮะกล้องตรงเนี้ยไม่มี หน้าจอด้านในก็เป็นสิบนิ้วนะครับไม่ได้เป็นสิบสองนิ้วเพราะว่า ถ้าจะเป็นฟังก์ชันแบบนั้นต้องเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับเพิ่มมาอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทจะได้ออปชั่นเหมือนตัวท็อปเลยนะพี่ๆนะ กล้องมันมัวๆมากเลยนะเดี๋ยวผมเช็ดนิดนึงครับพี่ อากาศมันขมุกขมัวด้วยวันนี้ นะฮะฝนไม่ตกแต่ก็ร้อนอยู่ฮะ อ่า นี่ นะครับล้อใส่ขอบ ยี่สิบ นะครับ J Racing นะครับแล้วก็ยางมิชลินด้วย Primacy นะครับตัวนี้นะครับเบรกเป็น ยี่สิบ แซด แบบนี้เลยนะครับจานขยาย สี่ร้อยสิบ มิล คุณผู้ชมหล่อๆเลย ล้อสวยด้วยยางดีเบรกนะครับช่วงล่างได้ทำการปรับเปลี่ยนด้วยนะพี่ๆนะ ตัวนี้เป็น sub tank ปรับแปดระดับนะครับนี่ sub tank อยู่ด้านใต้นะฮะใส่โช้ค Profender ปีกนกปรับองศาเรียบร้อยนะครับลดอาการการกินหน้ายางนะฮะตัวนี้ ล้อไม่ล้นนะครับสังเกตดูดีล้อไม่ล้นนะฮะเป็นสองหกห้า พอดีพอดีกับซุ้มล้อเลยนะพี่ๆนะครับ นี่นะใครอยากได้รถหล่อๆนี้ติดต่อ James Gorn มาได้เลยนะฮะล้อหลังก็ใส่เบรกเช่นเดียวกันนะครับเป็นสี่ pot นะพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับสเปคเดียวกัน อย่างมิชลินช่วงล่างด้านหลังก็เป็น Profender นะครับพร้อมตัวระบบ Wattlink นะครับที่ยึดเกาะถนนได้ดีแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดีเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดแล้วนะครับคือ รถเนี่ยครับถ้าเรา นั่งแล้วด้านหลังเนี่ยไม่มีอาการเวียนหัวนะครับไม่เมารถนะฮะผมว่ารถที่ดีช่วงล่างดีนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยอ่านดูดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะช่วงล่าง Wattlink เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น โฟร์ Link Five Link Multi Link Wattlink คือช่วงล่างที่ดีแล้วนะครับอยู่ในเอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตั้งแต่เอเวอเรสต์เทรนราคาล้านสามเจ็ดเจ็ดนะฮะนี่ ด้านท้ายนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง นี่ด้านท้ายใส่สเกิร์ตของ เอ เค ซี นะครับแต่ด้านหน้าเป็นวิกเตอร์ผสมผสานกันได้ครับพี่ๆแล้วแต่ชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบสเกิร์ตท้ายของวิกเตอร์ก็ใส่ เอ เค ซี ได้ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายเปิดได้ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเปิดได้ สี่ ฟังก์ชันมีอ่าเขาเรียกว่า kick sensor มาด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปีใหม่นะตัวนี้จะเป็นปีใหม่ก็จะตัดตัว kick sensor ออกไปนะครับเปิดได้ สาม ฟังก์ชันเปิดได้ด้านในเปิดจากกุญแจเปิดจาก ตัวเปิดปุ่มด้านหลังนะฮะแต่ตัวนี้สีขาวตัวนี้แพนด้าตัวนี้ก็อีกหนึ่งคันเนี่ยเรียงกันเต็มเลยพี่ๆดูนะรถแต่งอย่างนั้นเลยนะตัวนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทกระจังหน้า ของ Raptor แบบนี้เลยนะครับกล้องรอบคันมีมาให้ไฟหน้าเป็นแบบ Biometric แอล อี ดี นะครับไฟหน้าอัจฉริยะปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ นะครับ หลบหลีกเพื่อร่วมทางได้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยตั้งไว้ที่ออโต้มันทำงานของมันเองเลยนะครับชุดแต่ง เอ เค ซี หล่อมากตัวนี้หล่อมากสีขาวคนนี้นะโหลดลงมาสองนิ้วทรงสุลต่านเช่นเดียวกันนะครับ ใส่นี่ครับ ยี่สิบ แซด สีมะนาวแบบนี้เลยล้อเป็นล้อ เจ พี Racing เหมือนกันกับตัวนี้เลยแต่คนละลายนะ ล้อยอดฮิตเลย เจ พี Racing ตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Open Country สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ดอกยางจะใหญ่หน่อยนะครับ ลุยได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังออฟโรดได้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นวิ่งในเมืองเป็น เอช ที นั่นเองเหมือนยาง เอส ยู วี นะครับพี่ๆเหมือนกับเรเดียลธรรมดานะครับ อันนี้ลูกค้าเน้นวิ่งใช้งานในเมืองก็จัดยางให้แบบนี้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ อยากได้แบบไหนแต่แต่ตัวเนี้ยวิ่งเขาเรียกว่าทางขรุขระด้วยตัวนี้ไม่ได้ใส่ซุ้มล้อนะ ใส่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ตัวคิ้วไม่มีนะครับ ล้อจะยื่นออกมาประมาณนิ้วหนึ่งนะก็หล่อๆไปอีกแบบดูบึกบึนนะพี่ๆดูแข็งแรงเหมือนคนมีกล้ามนะฮะนะฮะตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงสัญลักษณ์ตรงเนี้ยจะไม่มีตัวอักษรอะไรเลย ไม่มีคำว่า bi-turbo หรือเทอร์โบนะฮะนี่เป็น สองพันยี่สิบสี่ ดูง่ายๆ มี AdBlue มาให้เรียบร้อย แล้วถ้าเป็น สองพันยี่สิบสาม ตัวเก่าล่ะ เป็นแบบไหน แบบนี้พี่ๆ นี่จะมีคำว่าเทอร์โบเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็น bi-turbo เห็นไหมฮะนี่หล่อๆเลยนะ ได้หมดนะครับ จะเป็นปีใหม่ รถปีเก่าเราแทบไม่มีแล้วนะฮะ เป็น AdBlue หมดเลยนะฮะ ตัวนี้นี่สเกิร์ตท้ายสวยงามมากท่อเป็น เอช เค เอส ด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับ ท่อยื่นปลายคาร์บอนแท้นะฮะ แบรนด์ญี่ปุ่นแท้นะครับ ล้อหลังก็สเปคเดียวกัน เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะฮะ ด้านหลังเป็น สี่ pot แบบนี้เลยพี่ๆ จานขยาย สี่ร้อย มิล ด้านหน้า สี่ร้อยสิบ มิลนะฮะ โหลดลงมาเตี้ยๆแบบนี้ เห็นไหมฮะ ฝ่ามือเดียวนะฮะ ด้านหน้านี่จะมองเห็นชัดเจนเลย อยู่ประมาณฝ่ามือนะสองโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้ใต้กระจกด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านใต้ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ ตัว Wildtrak กระจกจะเป็นสีนี้นะคุณผู้ชม จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะทำไมกล้องผมมันมัวๆ พี่ๆชัดเห็นชัดไหม คอมเมนต์กันมาได้นะพี่นะ เช็ดนิดนึงครับ บรรยากาศดูดิ ขมุกขมัวมาก <laughs> นะครับ แล้วก็ทำการแหลบหลังคาสีดำด้วยนะครับ นี่แหลบหลังคาสีดำหล่อๆแบบนี้มี moonroof นะครับ เห็นไหมฮะหล่อๆ ด้านท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะหนึ่งตัวนี่เพิ่งลงเมื่อคืนนะครับสำหรับลูกค้าแพลตินัมผมเรียนอย่างนี้นะครับ ลูกค้าแพลตินัมนะครับ บางคนก็ถามว่า มีส่วนลดไหม ส่วนลดไม่มีนะ ตัวใหม่ไม่มีส่วนลดนะพี่ๆ บางทีอย่าไปคิดว่าที่อื่นก็โอ๊ยเขาดึงไว้นะครับ มีส่วนลด สองหมื่น สามหมื่น ผมเจอมาเมื่อวานบอกไม่มีหรอกพี่ ฟอร์ดจองกับฟอร์ดมานะครับ ไม่ได้มีส่วนลดอะไรให้นะครับ เขามีมาให้พวกแถมฟิล์มขอบป้ายผ้ายางเท่านั้นเองนะครับ คิ้วกันทรงกันศาสตร์อะไรเนี่ย บางคนบอกโอ้ส่วนลด สามสี่หมื่น ไม่มีนะพี่นะ ฟอร์ดรู้นี่เรียบร้อยเลยนะครับ นะเพราะว่ามันเป็นรถใหม่นะฮะแพลตินัม ตัว วี หก นะครับดีเซลนี่สัญลักษณ์ วี หก อยู่ด้านข้าง วี หก นะเครื่องดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับสูบเรียงเอ้ยสูบ V สูบเป็นรูปตัว V นะครับทำมุม ยี่สิบห้า องศานะครับ torque มหาศาลเลยหกร้อยนิวตันเมตรนะครับแรงม้าก็อยู่สองร้อยห้าสิบแรงม้าสีขาวก็เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคุณผู้ชม นะฮะกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะเหมือนกับจะเป็นโครเมียมแต่เป็นโครเมียมเหมือนด้านๆนะพี่ๆนะ นะฮะมันเหมือนกับจะออกกึ่งๆด้านอ่ะเขาเรียกด้านๆอ่ะเออนะฮะสัญลักษณ์แพลตินัมมีมาให้เรียบร้อยนะต้องจองคิวนะครับพี่ไม่มีลัดคิวนะฮะ ลดราคาขนาดนี้นะครับต้องจองคิวสามร้อยห้าสิบคันหมดไปเรียบร้อยฟอร์ดตอนนี้เปิดจองแล้วพี่ๆคนไหนสนใจทักกรมาได้เลยนะนะครับ จอง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาก็อยู่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมีเบาะ อุ่นเบาะเย็นให้เรียบร้อยภายใน luxury มากล้อเป็นขอบยี่สิบเอ็ดนะฮะใครที่อยากได้รถแรงๆแบบ พี พี วี แรงม้าสูงๆแรงบิดสูงๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว เก่า สองจุดศูนย์ ผมก็โอเคแล้วครับไม่รู้จะขับ เร็วไปขนาดไหนไม่มีถนนวิ่งนะพี่ๆนะ นะแล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ feeling ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะอีกหนึ่งตัวตัวนี้เป็นสปอร์ตเหมือนกันนะฮะบวกแพ็กเกจ wrap สีเทาลัมโบนะครับเมื่อวานก็ให้ดูแล้วนะลูกค้ายังไม่ได้รับรถ รอเลิกรอชัยแต่ตกแต่งโอนเงินแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอนเงินตกแต่งจบเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ นี่แบบนี้นะที่นี่คือถ้าแต่งต้องโอนเงินแต่งมาก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องไปจ่ายซัพพลายเออร์นะครับ นะซัพพลายเออร์เขาก็ แต่งเสร็จเราก็จ่ายตังค์เขาเลยนะครับพี่ๆบางทีอย่าบอกว่าทำไมเซลล์เก็บตังค์ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องไปจ่ายพวกของแต่งนะ นี่ฮะหล่อๆแบบนี้เลยครบเลย ครบเลยเพราะว่าหล่อๆมากผมบอกเลย ล้อ เจ พี เหมือนกันยอดฮิตนะครับเบรกมะนาวเช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับพี่ๆนะครับตัวนี้คุ้มผมว่านะล้านห้ากลางๆล้านห้าหกห้านะเอาเงินที่เหลือที่อยากจะออกตัวท็อปมาแต่งถ้าไม่ได้ซีไม่ได้ซีเรียสเรื่องขับสี่นะพี่ๆนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องขับสี่หรือมีซันลงซันรูฟตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับผมส่งรถลูกค้าเนี่ย ไปมาทั่วแล้วครับขับสองนี่ก็ไปมายันเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตราดเติดไป นะครับจังหวัดตากแม่ทรงแม่สอดไปหมด นี่ฮะ แล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยเรา wrap สติ๊กเกอร์เป็นคาร์บอน Kevlar ให้นะครับกระจกด้วยนะฮะมือจับก็ wrap เป็นคาร์บอน Kevlar ให้หมดเลย นะฮะ ตามเขาเรียกว่าที่ลูกค้า request มาลูกค้าอยากได้ยังไง James Gorn จัดให้ได้หมดเลยนะครับสวยงามมากนะฮะ smoke ดำด้วยไฟท้ายนะคุณผู้ชมนะ เออหล่อๆแบบนี้เลยเนี่ยพี่ดูรถดิ เมื่อวานตรงกลางนี้ยังไม่มีนะด้านบนนู้นนี่อีกนะสต็อกนะเต็มเลยครับจอดกันอยู่ดาดฟ้า นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรถที่จะเตรียมเข้าโรงแต่งเนี่ยคันนี้แต่งก็ยังไม่เสร็จนะฟิล์ม ยังไม่ได้ติดนะแต่ตัวนี้เป็นกระบะนะครับผู้ชมเป็นปี สองพัน ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันเป็นสปอร์ต สี่คูณสองนะครับตอนนี้ก็บอกหลายท่านถามมาเรื่องตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ เนี่ย ตอนนี้รถ ไม่ได้ผลิตนะครับจะเริ่มผลิตประมาณสิงหาอีกทีหนึ่งสำหรับตัว สี่คูณสี่ ล้านนิดๆนะฮะล้านนิดๆนะครับบางคนก็รอไม่ไหวก็ขยับเป็นตัว Wildtrak ไปซะนะเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีโลโก้ หล่อคุณผู้ชมนะครับใส่ล้อ Offset ลบยี่สิบสี่ขอบยี่สิบนะครับ ยาง Cross Leader นะครับตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะล้อจะยืดออกมาหน่อยหนึ่งนะครับก็โอเคอ่ะตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ซุ้มล้อยังไม่ใส่ชุดแต่งนี่คือหน้าเดิมหน้าเดิมของกระบะนะครับ Next Gen Sport สี่คูณสอง นะครับพี่ๆยกสูงเรียบร้อยแล้ว นะฮะใส่ปีกนกปรับองศาเรียบร้อยแล้วยกขึ้นมาอีกสองนิ้วนะฮะปีกนกปรับองศาเนี่ย มันใส่เพราะว่ามันต้องการลดอาการการกินหน้ายางนะครับหน้ายางจะกินพื้นไม่เต็มต้องใส่นะพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นโหลดหรือยกสูงต้องใส่นะฮะ โอเคนี่ดู ภายในกัน นะฮะเกียร์ออโต้หก speed นะครับระบบ ถอยจงถอยจอดมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ระบบถอยจอดระบบ auto stop มีมาให้นะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงมันจะดับให้เองอัตโนมัตินะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวเก่า หล่อครับใครสายกระบะผมว่าตอนนี้โคตรหล่อ นี่ เนาะดูดุดันไม่เกรงใจใครตามสไตล์ฟอร์ดอยู่แล้วนะฮะ ที่ผมเพิ่งทำไปก็ที่แต่งไปก็ มี ยกสูง ห้านิ้วตัวเป็นตัวนี้นะสีนี้นะที่อยู่ใน Facebook ผมหรือก็อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เป็นแปลงหน้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนั้นสวยมากสีทองด้านๆนะครับนี่ นะครับรถเยอะนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูโรงแต่งครับพี่ๆ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับ นะสวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลูกพี่ผมครับ นุ้งหนิง ตัวท็อปประเทศไทยครับเนี่ย เดี๋ยวผมพามาดูรถในโรงแต่งนะที่ผมบอกว่ารถทำไมถึงมาจอดข้างนอกพี่ๆโรงแต่งโคตรแน่น นะพี่ๆ
อยู่ที่คนชอบนะ ตัวยาง เพราะว่าที่นี่ก็จะมีจัดแต่งแต่เกียรติการ
นี่ นี่ลูกค้าเอามาจากต่างจังหวัดนะครับมาตกแต่งเพิ่ม นี่เห็นไหมฮะ ไม่มีที่จอดอ่ะพี่ เนี่ยในโรงก็สิบกว่าคันแล้วอะแล้วข้างนอก ต้อง เอาไปจอดไว้ก่อนนี่ฮะพี่ๆช่างที่ติดฟงติดฟิล์มสติ๊กเกอร์เนี่ยติดจากที่นี่หมดนะพี่ๆนะ เออพอเข้ามาข้างในผมกล้องมันชัดผมดูข้างนอกมันขมุกขมัวเหลือเกิน นะนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์คือจบในที่เดียวในฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะพี่นะอันนี้ลูกค้าผมเนี่ยส่งลำปาง นะครับของพี่สุชาตินะกำลังทำสติ๊กเกอร์แหละสติ๊กเกอร์อยู่นะตัวนี้เป็น สปอร์ตเช่นเดียวกันพี่เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะเปลี่ยนกระจังหน้าตัวนี้ใส่ชุดแต่งวายเนี่ยถ้าใส่ซุ้มล้อเห็นไหมฮะซุ้มล้อแบบใหญ่ๆนะแบบนี้ของวายนะ มันจะรับกับล้อพอดีนี่ขอบยี่สิบเหมือนกันนะฮะ นี่ โลบง roll bar ใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัว ฮัมเมอร์นะครับไนท์ฟูลี่ นี่นะนี่กำลังตัดสติ๊กเกอร์เนี่ยช่าง จบที่นี่หมดเลยพี่เนี่ยช่างผมอยู่ที่นี่หมดเลย เห็นไหมฮะ พี่จะเขียนเป็นชื่อ ชื่อพี่ก็ได้นะครับแปะไว้ข้างรถหรือว่าเป็นอะไรทีมงานอะไรก็เราจัดให้ได้หมดนะฮะ นี่ลูกพี่ตะครับ นะครับนี่ มือ เจ้าของ นะครับหัวหน้าทีมงานสติ๊กเกอร์ผม เห็นไหมฮะ เนี่ยเอเวอเรสต์ออกเป็นว่าเล่นนะพี่นะพี่ดูนะเอเวอเรสต์เป็นเป็นหลักเลย นะฮะเอเวอเรสต์ทั้งนั้นเห็นไหมครับแต่งทุกลำอย่างน้อยก็เปลี่ยนล้อละพี่พี่เห็นไหมฮะ นี่เครื่องยนต์ จะให้ดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเทอร์โบเดี่ยวพี่ จะเป็นอย่างนี้ควบคุมโดย step motor นะฮะ คือไม่ต้องรอ boost นะครับ kick down แล้วมาเลยนะครับคันเร่ง กดคันเร่งมาทันทีนะครับเพราะว่า torque อยู่ตั้งสี่ร้อยห้านะพี่ๆนะเครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นต่างกันตัวเทอร์โบนะฮะแรงม้าแรงบิดแค่นั้นเองนะครับแต่บล็อกคือบล็อกตัวเนี้ย แพนเทอร์เนี่ย เป็น สองพัน หมดเลยนะครับแบตที่ให้มาก็เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะของ Fomoco เป็นแบตที่อยู่ในรถยุโรปจ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟลึกแม้แต่แบตเตอรี่ใช้งานไปนานๆตัวไฟเหลือน้อยแล้วยังก็ยังสตาร์ทติดชึ่งทีเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะอากาศเย็นจัดๆที่ว่าสตาร์ทยากๆนะตัวนี้สตาร์ทติดเลยเราให้ของดีๆหมดเลยนะ อัลเทอร์เนเตอร์หรือไดชาร์จพี่ครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบแอมป์ไดชาร์จมโหฬารไฟพละกำลังมหาศาลนะพี่เห็นไหมฮะห้องเครื่องแบบแบบนี้เลยนะ เบรกเป็นเบรกไฟฟ้าด้วย ตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจที่ผมบอกไปหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท สปอร์ตธรรมดาจะเป็นเบรกหม้อลม ตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับพวก Adaptive Cruise Control นะครับที่ขับเองเบรกเองอัตโนมัติกล้อง Centering ที่เบรกได้นะทั้งหน้าทั้งหลังเลย เวลาอะไรตัดหน้าด้านหลังเนี่ยความเร็วไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตร ด้านหน้าไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตร มันจะเบรกให้เวลามีอะไรตัดหน้านะพี่ๆนะ นี่ พัดลมหม้อน้ำระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าแล้วนะ เป็นระบบไฟฟ้าไม่มีสายพานมูเล่ตรงกลางที่จะ ยึดนะครับเครื่องยนต์กับตัวพัดลมหม้อน้ำแยกทำงานใครทำงานมันควบคุมโดยดีเลย์ครับพี่ นะฮะ เวลาขับรถไกลๆต่างจังหวัดนะครับ กรณีที่เดินทางไกลๆต่างจังหวัด พี่ไม่ต้องแวะปั๊มพักรถแล้ว ขับม้วนเดียวเลยพี่ แปดร้อย โลก็ แปดร้อย โลพันโลก็พันโลเลยนะแล้วก็ไปถึงบ้านพี่ก็ดับเครื่องได้เลย ไม่ต้องจอด warm ห้า นาที สิบ นาที เพราะว่า ดับเครื่องปุ๊บเนี่ยแต่พัดลมไฟฟ้าตัวนี้พี่มันยังทำงานเหมือนเดิมนะ จนได้อุณหภูมิที่คงที่แล้วมันจะดับให้ไปเอง พี่ดับเครื่องเข้าบ้านนอนได้เลยนะไม่ต้องไปรอรถมันเลยเดี๋ยวมันจัดการของมันเองนะครับฟอร์ดนี่เขาเตรียมตัวเขาเรียกว่าเตรียม สิ่งดีๆมาให้ลูกค้าผมว่านะ ค่อนข้างเยอะ เนี่ย Adaptive Cruise Control กล่องเรดาร์ที่รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะพี่ๆนะครับทำงานตามความเร็วแปรผันคันข้างหน้า คันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอเราชะลอ คันหน้าเบรกเราเบรกนะ มันกด Adaptive Cruise ตามคันข้างหลังไปได้เลยไม่ต้องกลัวชน แล้วก็เวลาเราวิ่งทางภาคเหนือพี่บอกนะจัดฝนตก หนักๆทัศนวิสัยไม่ดี สายตาเราเนี่ยคนขับมองไม่เห็นแต่เรดาร์มันเห็นนะพี่นะมัน save อุบัติเหตุได้ดีมากๆเลยแล้วทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ แถมที่แถมมานะสปอร์ตบวกแพ็กเกจผมจะนับให้นะว่าแถมอะไรบ้าง หนึ่ง Adaptive Cruise หรือกล่องเรดาร์สอง นะครับ เบรก Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้า สาม กล้อง Centering นี่ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็น lane keeping ด้วยเวลาออกนอกทาง มันจะดึงรถกลับให้อัตโนมัติ แม้พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ พวงมาลัยจะหน่วงทันทีพี่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับทำให้เราขับรถมีมารยาทมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนด้วย ใครตัดหน้าเบรกเป็นเซ็นเซอร์แสงด้วยนะ เวลาไฟออโต้ทำงานตรงนี้ก็ ไฟสาดมามันจะ ปิดลงให้อัตโนมัตินะครับ หรือกดต่ำให้อัตโนมัติอ่า สามอย่างแล้วนะสี่กล้องรอบคันพี่พี่ กล้องด้านข้าง นะฮะกล้องด้านข้าง กล้องหน้านะฮะตัวนี้มี สี่ จุดเลยมุมมองแบบ Bird Eye View นะฮะสี่อย่างแล้วนะครับ อย่างที่ ห้า ที่บวกขึ้นมาคือหน้าจอตัวนี้ครับ ตัวนี้หน้าจอจากเดิมจากสปอร์ตปกติมัน สิบ นิ้วนะพี่ๆตัวนี้จะเป็น สิบสอง นิ้วเหมือนตัวท็อป ออปชันที่ผมเอ่ยมาเนี่ย สี่ห้า อย่างเนี่ยคือออปชันที่อยู่ในตัวท็อปหมดเลย แต่พี่ซื้อลดราคาตัวกลาง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่ได้ฟังก์ชันเหมือนตัวท็อปนะฮะพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ๆนะเขาเรียกว่าหมุนได้แบบ สบายอ่ะแต่เวลาเราขับเร็วมันจะหน่วงให้อัตโนมัติไม่ต้องกลัวนะครับลดอาการหน้าไวให้เรียบร้อย multifunction มีมาให้เรียบร้อยสั่งการด้วยเสียงนู่นนี่นั่นมีหมดหน้าจอ ตัวนี้เป็นแปดนิ้วนะฮะหน้าจอตัวนี้แปดนิ้วนะครับหน้าจอคอนโซลกลางสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้นะฮะภายในเนี่ยเกียร์เป็นหก speed แบบนี้เลยบวกลบ manual ได้ด้วยนะฮะนี่หน้าจอเด้งขึ้นมาแล้วเป็นไงฮะนะฮะบอกอุณหภูมิหม้อน้ำน้ำมันน้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่นะแอร์ก็เป็นอิสระซ้ายขวานะพี่ๆนะนี่ทุกอย่างมันจะแจ้งเตือนหมดหมดเลยนะพี่นะนะแจ้งเตือนจากตรงนี้ lane keeping เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยเลยพี่จะออกซ้ายออกขวาเนี่ยตัวนี้มันจะเตือนออกออกมาเลยมองเห็นชัดไหมฮะนะแอร์แบ็กมีให้ด้วยกันเจ็ดลูกครับพี่เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto stop มีมาให้นะครับเวลาติดไฟแดงรถจะดับเครื่องอัตโนมัติแต่แอร์ทำงานนะแต่ว่าเราเหยียบคันเร่งมันก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติ Parking Assist ระบบถอยจอดไอ้ระบบช่วยเตือนการจอดด้านหลังนะครับเวลาเราจอดก็คือเซ็นเซอร์หลังนั่นแหละนะครับโหมดฟังก์ชันตัวนี้สี่ฟังก์ชัน ขออภัยครับเจ็บคอ <coughs> เนี่ยพี่กดตรงนี้ขึ้นเลยโหมดปกติ <coughs> ขออภัยครับเอาใหม่โหมดปกติโหมด eco โหมดประหยัดมองเห็นไหมครับพี่พี่ชัดไหมโหมดลากจูงอ่าใหม่ใหม่ผมไม่ผมแน่ใจว่าไม่แน่ใจว่ามองเห็นชัดไหมอ่าตัวนี้เป็นเอาใหม่หนึ่งหนึ่งเลย eco ลากจูงนะครับตัวนี้เป็นโหมดถนนลื่นนะฮะแล้วก็โหมดปกติมีด้วยกันสี่โหมดครับพี่พี่สบายๆเลย traction control มีมาให้ตัวกันลื่นไถลนะฮะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าพี่ๆนะฮะ push start นี่ push start ไฟเป็น auto นะพี่ๆนะเนี่ยตั้งไว้ที่ตัวนี้มันทำงานของมันเองหมดเลยพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยไฟสูงมันจะตบให้ลงอัตโนมัติเวลาเจอรถสวนทางมานะฮะแล้วก็จะติดขึ้นให้อัตโนมัติด้วยตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับเปิดฝาท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมแสงด้านด้านด้านจอหน้าปัดเรือนไมล์และตัวนี้ปรับสูงต่ำของไฟหน้าเป็น manual นะนะเป็นไงนี่ภายในด้านบนจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะฮะสีขาวเทาๆนี่ครับเบาะปรับพับไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางพร้อมตัวดันหลังให้อีกแอร์ด้านหลังจะอยู่ข้างบนนะพี่นะแอร์ด้านหลังนะครับจะอยู่บนนี่ผมเรียกแอร์รถทัวร์นะแอร์จะอยู่ด้านบนนะฉ่ำแน่นอนผมบอกเลยว่าฉ่ำฉ่ำแน่ๆนะแล้วก็มีตัวปรับความแรงของพัดลม Type A Type C อยู่ตรงนี้หมดเรียบร้อยเลย นะนี่ก็คือเอเวอเรสต์สปอร์ตบวกแพ็กเกจ นะโคตรคุ้มฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆนะ นะครับพร้อมระบบกันหนีบด้วย คันนี้เป็นพี่ใหญ่แรปเตอร์ นะตัวนี้เครื่อง สามพัน หนึ่งเก้าสี่เก้า เบนซิน วี หก สามพัน นะครับพละกำลังโอ้โหมหาศาล วิ่งกระฉูดน้ำมันก็มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับแต่รถพวกนี้ลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันเนาะ ใช้เวลาไปออกแคมปงแคมปิ้งนะครับมี activity ด้านนอกลุยๆเขาก็จะเอาคันนี้ออกไปนะครับ ที่ผมขายลูกค้าไปที่บ้านมีพวก รถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม พอร์ตก็มีนะครับก็ลดราคานี้เขาไม่ได้ซื้อขับใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน นะ roll bar ใส่ไม่เรียบร้อย นะครับล้อเป็นยาง บี เอฟ กุลิตแล้วล้อขอบสิบเจ็ดเป็นยางเป็นล้อฟอร์ดด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแหนบนะเป็นกระบะที่เป็นแขนนะครับไม่ใช่เป็นแหนบเหมือนเหมือนกับตัวเอเวอเรสต์เพราะว่าคนไม่เอารถราคานี้ไปบรรทุกแน่นอนเชื่อผมดิไม่เอาไปบรรทุกข้าวสารแน่นอนนะ เยอะแยะเลยนะนี่ตัวนี้ Stormtrak นะครับตัวนี้ล้านสี่หนึ่งสี่ นะล้อขอบยี่สิบเช่นเดียวกันยางโตโยต้าชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับติด roll bar หลังเป็น Warrior Part นะครับตัวนี้มีไฟ pop-up อยู่ด้านบน นะ นี่ มีไฟด้วย เห็นไหมครับตัวนี้สามารถเป็นระบบรีโมทกดขึ้นได้เลยสี่ดวงเป็น แอล อี ดี ทั้งสี่ดวงเลยนะ สว่างมากพี่เวลาไม่ใช้ก็เก็บอย่างนี้เวลาใช้มันก็จะ pop-up ขึ้นมาเลย นะฮะ Warrior Part นะครับน้องๆกำลังติดตั้งกันอยู่ นะให้ดูกันไปเรื่อยๆ นะพี่ๆนะ นี่นี่โรงแต่งเรานะครับโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ สนใจติดต่อ ก่อนมาได้เลยนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้าหรือช่อง YouTube Channel ได้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือ Facebook Fanpage James Gorn 007 ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ James Gorn 007 นะครับพี่ๆยินดีให้คำปรึกษาข้อมูลต่างๆโทรมาได้นะฮะนี่แบรนด์เราใส่เรามีซัพพลายเออร์ของ เอ เค เอส ก็เป็นให้เป็นแบรนด์ซัพพลายเออร์ให้เรานะ ล้อมงล้อแม็กมีมาให้พี่จะแต่งแบบไหนอะพี่บอกผมมาเลยผมจัดให้หมดเลยฮะตามใจลูกค้าอยู่แล้วแล้วแต่งบประมาณลูกค้าเลยนะ นะครับ วันนี้ผม James Gorn ศูนย์เจ็ดลาไปก่อนพี่ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งประเทศไทยนะครับสนใจติดต่อมาที่ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า James Gorn ศูนย์เจ็ดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทักมาได้เลยพี่เรื่องแต่งรถบ้างไฟแนนซ์บ้างยินดีรับคำปรึกษาหมดเลยนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมยินดีให้บริการอะไรดีใส่แล้วตกแต่งแล้วดีผมบอกดีอะไรไม่ดีผมจะบอกเลยนะไม่ดีผมก็จะบอกผมไม่ได้แบบว่า อยากได้แค่เงินอย่างเดียวบางทีลูกค้าไม่ชอบอะไรไม่ดีเราต้องแนะนำลูกค้าแล้วพี่ๆนะ ผมก็จะบอกว่าอันนี้ดีนะพี่ไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่ไม่ได้พี่เพิ่มอีกหน่อย ใส่เข้าไปดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย บางคนบอกว่าทำไมต้องใส่เบรก พี่ ทำไมต้องใส่เบรกทำไมต้องอะไร บางทีอ่ะการขับขี่ของลูกค้าไม่เหมือนกันครับพี่พี่ ขับเร็วขับช้าไม่เหมือนกันนะครับเขาอยากได้ความสบายใจนะครับ performance ดีๆ ชุดโหลด โช้คอัพ ที่ ดีกว่าที่ติดมาจากโรงงานมันดีอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่ได้ขับเร็วเนาะไม่ได้อะไรมากมายมันก็ firm อยู่แล้ว firm ในบรรดาหลาย ๆ แบรนด์เลยแหละผมบอกเลยโช้คโรงงานของฟอร์ดเนี่ยนะครับ แต่ ที่ดีกว่ามันก็มีนะครับพี่ๆนะครับ ปรึกษาได้หมดเลยนะพี่ๆนะ วันนี้ผมจบไลฟ์ก่อนแล้วกัน ลาไปก่อนสำหรับ James Gorn 007 ติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า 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 สอง หก สอง เก้า James Gorn 007 นะครับ Facebook Fanpage James Gorn 007 YouTube Channel James Gorn 007 ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ